สวัสดีครับ เอฟ ซี แฟนช่องทุกทุกท่านนะครับมื้อนี้ผมพอยอดวอน เก้าสิบเก้าก็พาท่านผู้ฟังมาที่ ข้างวัดอภิสิทธิ์แวงม่วงนะครับก็มีการเทคอนกรีตออกจากเจ้าปู่และองค์พระออกมานะครับ ก็มื้อนี้ก็ มีสองรถก็คงสิแล้วนะครับ นั่นก็เข้ามาแล้วกดติดตามนะครับเด้อเพื่อเป็นกำลังใจ เอาตามมาเบิ่งกันนะครับเด้อ มื้อนี้มีสองรถนะครับครับเดี๋ยวนี้ก็กำลังเทลงนะครับรถที่แรกก็ก็มาแล้วนะครับ ก็มีเหตุนำกันอยู่ก็หลายคนพอสมควรนะครับ
นี่ล่ะแต่ว่าบางการก็ได้
ครับมื้อนี้ก็มีสองรถนะครับ
แต่ว่าเอามาฮอดจอดอัน
เอาจอดเอาจอดกำแพงหน่อยเด้อต้นไม้ยังสิบ่เกิด
กำแพงก็ดีก็ ให้มันเอียงลงทันให้น้ำออก
เออ เอาเอา เอาเอาขวดใส่เราขังกำแพงหน่อยเด้อ เพราะว่าต้นไม้สิบ่ได้เกิด ครับนี่ก็รถแรกก็มาแล้วนะครับ เปลี่ยนไม้ได้บ่หรอเปลี่ยนหินไม้ได้บ่หรอ
ต่อไป
เออขั้นต่อไปเพิ่นไหมอันนี้มันมันน้อยเพิ่นเนาะ ก็ว่ามันเว้ากันเข้าใจแล้วเมื่อวานนี่ก็ได้ ครับก็รถที่แรกก็ มาลงแล้วนะครับ เมื่อนี้มีสองรถนะครับ ก็รวมทั้งหมดนะครับตั้งแต่ที่เริ่มเทมาก็ เมื่อไปแล้วสิบสองรถนะครับนี่กับรถที่สิบสิบสามแล้วนะครับ อีกรถ รถหนึ่งอีกรถหนึ่งก็เป็นรถที่สิบสี่นะครับ ก็คงจะเป็นเลขมงคลนะครับ สิบสี่รถก็ คงจะเป็นเลขมงคลสิบสี่แหละครับ จำไว้นะครับเด้อในการเท เทปูนของ เจ้าปู่พร้อมกับองค์พระนะครับก็สิบสี่รถนะครับอาจจะเป็นมงคลนะครับชื่อไว้นะครับเด้อในงวดวันที่สอง พฤษภาคมหกหกนี้นะครับ อาจจะเป็นเลขมีเลขมงคลนะครับ ครับขณะนี้ก็กำลังลงรถที่แรกอยู่นะครับ รถนี้มาแล้วก็รถที่สองก็ติดตามมาอีกนะครับ
ไปอีกไปอีก
ครับก็กำลังเทอยู่หน้ารถหน้ารถรถที่หนึ่งนะครับ
ปลดออกกันหนึ่ง
โอ้ยยศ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 
การย่างขี่รถย่างเดียว ไม่รถเนาะช่วย
เหยียบเหยียบลงบ่ลงเลยบ่
ปลดอันออกปลดอันออกก็ได้นั่น
อย่ามันขวางอีกเด้อ เอาลงอยู่ดอกไว้ลงอยู่ ฮะ เออดีดีเลยเนาะรุ่นนี้เนาะ เอารุ่นนี้ละวะเท่ เออ ดีแล้วดีแล้วคันรุ่นนี้มันต้องต้องเท่อีกเพราะว่าทางด้านหน้าองค์พระท่านนั่นก็ บ่ค่อยดีปานใด ก็ได้สิได้เท่ไหม อ่ายังหลายไปได้ล่ะรถนั่น พอดีเนาะสองรถเนาะ
โอ้ยพอแล้ว
เออ
พูดแล้วเครื่องกลัวนี่เหรอ
เออ เออ ย่านบ่พออยู่ เพราะว่างบมีเท่านี้นะ ที่เหลือก็ได้เพชรอย่างอื่นไหม ครับกการเทปูนนะครับการรถรถมารถหนึ่งแล้วใกล้ที่แล้วแล้วครับใกล้ที่หมดแล้วนะครับ ก็ยังเหลืออีกอยู่รถหนึ่งนะครับ อีกรถหนึ่งคือที่พ่ออยู่นะครับก็เป็นสิครับการเท ถนนให้แก่ เจ้าปู่และองค์พระในในดอนก็เป็นเรื่องนี้ครับนี่ ก็เป็นรถที่สิบเอ็ดแล้วนะครับ เหลืออีกรถหนึ่งนะครับก็คือสิแล้วที่ถึงอยู่นะครับ
มันห้อยตีน
ครับไก่ไม่ได้เสียหนาจังน้อยนั่นแหละเพราะว่าปูนเขาสองรถก็ที่พ่ออยู่ นะครับ ก็ เสียงหนังแห้งก็ที่หมดแล้วเนาะวันนี้เนาะ ครับรถนี่คือที่หมดแล้วนะครับก็เหลืออีกรถหนึ่งนะครับก็ก็คงสิพ่อนะครับสองรถคือสิพ่ออยู่นะครับก็เปลี่ยนลักษณะนะครับในการเท ถนนคอนกรีตให้แก่ เจ้าปู่พร้อมทั้งองค์พระประธานในดอนนะครับก็เป็นลักษณะนี้นะครับเนี่ยก็เป็น เหลืออีกรถสุดท้ายนะครับรถที่สิบสี่นะครับ ไปแล้วสิบเอ็ดรถแล้วนะครับรวมทั้งหมดนะครับ ครับก็อาจจะเป็น ครับ อาจจะเป็นเลขมงคลนะครับ สิบสี่รถนะครับ
แต่ว่ามันคนบ่ไปเลยข่อยเลยกลับขึ้นแล้วไป
ครับครับ การเทคอนกรีตนะครับ ขององค์ของปู่ตาและองค์พระประธานนะครับก็มีเลขมงคลนะครับเลขสิบสี่นะครับเพราะว่าสิบสี่รถนะครับอาจจะเป็นเลขมงคลนะครับ บนล่างนะครับเด้อในงวดวันที่สองพฤษภาคมหกหกนะครับ หนึ่งสี่นะครับไปกลับนะครับ เบิดล่างนะครับ จะเรียกมงคลนะครับในการเทคอนกรีตให้แก่องค์พระและปู่ตานะครับ สิบสี่รถนะครับ เดี๋ยวนี้ก็ยังอีกรถหนึ่งนะครับเดี๋ยวสิบสามรถแล้วนะครับแต่หมดสิบสี่รถนะครับอาจเป็นเลขมงคลนะครับจำไว้นะครับเด้อครับ งวดวันที่สิบสองวันที่สอง วันที่สองพฤษภาคมหกหกนี่นะครับ หนึ่งสี่นะครับไปกลับนะครับ เห็นแล้วนะครับ ครับการรถที่สองกะมาแล้วนะครับกะกำลังเทลงอยู่นะครับ เดินหน้าไปเลยเดินหน้าไปเลยทั้งหลายมันมันหนาพอด ครับกะรถที่สองนะครับกะ มาแล้วนะครับ
อ๋อกูก็ไปเรื่อย เขาอันคนนี้ รับยังผมได้เลย
โอ้ยพูดถึงยุทธนาว
ไหน
พูดถึงยุทธนาว
ไหน
ครับนี่การรถที่สองกับ กำลังเทอยู่นะครับ เอาดึงไปเรื่อยๆดึงไปเรื่อยมันหนาอยู่ ยันบ่หอดทั้งพุ่น
เอามาอย่างนี้รู้สิ
ครับก็เป็นสิครับนี่ผู้กวดก็กวดไปผู้ตัดปูนก็ตัดมานะครับ
ขอบมาทั้งนั้น มันจะไหลไปเอง ว่าตัวใส่เกือบจุกมาเรียนปูน บ่เป็นหยัง มีปัญหา เออทางสว่าเขามาขายคู่มืออยู่
<laughs> เพราะไปยังดอก
เขามาขายคู่มืออยู่
กวดไปเลยกวดไปเลยกวดไปหลายๆเลย เอาเขาทักกำแพงหลายๆเนี่ยเพราะว่ามัน อย่ามันแตกนะทั้งนั้นไหมยันยาเกิดต้นไม้เกิด หนึ่งไปตัวตัดเลยเพราะว่ามันสิคลองรถอีก ครับกะ เป็นสิละครับใกล้สิแล้วแล้วครับเหลืออยู่พอไหลนะครับ กะคงสิ พ่อสิแล้วอยู่นะครับก็ไปจดกันกับถนนรอบหนองนะครับ เอาพอเอาใส่ทั้งนั้นมันมัน กำแพงแตกให้มันเขาเสียหลายเนี่ย เดินหน้าไปเดินหน้าไป
เอาไปแยกไปทั้งนั้นนะ
เอากะกะเป็นสิละครับกะรถสุดท้ายนี่กะ ใกล้สิแล้วแล้วนะครับนี่ หนาพอสมควรที่ดึงออกมารถ
อีกอีก อีก อีก เออ เออ ไปเลยเกียร์มานี่แล้วมันเอา หน้ากว้าง
ดึงดึงออกไปเลยมันไหลอยู่ ครับ เดี๋ยวเทปูนรถสุดท้ายแล้วนะครับ กำลังสิหมดนะครับ ครับการรถสุดท้ายรถที่สองนะครับก กลงแล้วนะครับ กำลังสิกวดสิดึงมาใส่กันอยู่นะครับกหวังมาคงสิจอดครับถนนข้าง ข้างน้องพอดีนะครับ ครับ เป็นลักษณะนะครับนี่ ครับกะมื้อนี้ก็ ที่สองรถนะครับ ครับกะกะสิแล้วแล้วนะครับสองรถกะ มาจบลงพอดีนะครับที่กันครับถนนของ รอบหนองนะครับ ครับกับสิบสี่รถนะครับกับการเทปูนเทถนนคอนกรีตจาก เจ้าปูและองค์พระก็มาจอด ข้างหนองพอดีนะครับกับสิบสองรถนะครับกับเป็นเรื่องนี้คือคือเห็นเนี่ยครับเนี่ย ครับในการเทปูนของรถสุดท้ายเนี่ยก็ที่จบสิ้นลงเพียงเท่านี้นะครับก็ ถึงครับถนนที่รอบหนองแล้วนะครับสิบสี่รถนะครับอาจจะเป็นเลขมงคลนะครับในงวดวันที่ สองพฤษภาคมหกหกนะครับ <coughs> กับสิบสี่รถนะครับก็คือเห็นนะครับก็จำไว้นะครับเด้อ ในการเทปูน จาก ปู่ตาและองค์พระประธานนะครับ ก็มีเลขมงคลนะครับสิบสี่รถ กับหนึ่งสี่นะครับเด้อ บนล่างไปครับนะครับ ในงวดวันที่สองพฤษภาคมหกหกนี่ก็เป็นที่ครับเนี่ย ก็เห็นแล้วนะครับเนาะครับที่ทุกท่านก็เห็นแล้วนะครับ สำหรับผมนับในคลิปนี้นะครับก็ที่ ขอยุติในการลงคลิปยูทูบแต่เพียงเท่านี้นะครับ คลิปหน้าพบกันใหม่นะครับสำหรับคลิปนี้โชคดีทุกท่านนะครับสวัสดีครับ